ครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับวิทย์ภูเขียวก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายครับผมนะครับ อยู่โซน อำเภอภูเขียวนะครับเด้อนะครับ ที่วิทย์ภูเขียวนะครับห่างหายไปนานก็คือวิทย์ภูเขียวติดธุระครับผมนะครับ บัดนี้วิทย์ภูเขียวกลับมาแล้วครับผมนะครับ กลับมาแล้วนะครับ มารับใส่พี่น้อง นะครับ เศร้าง้อควายบ้านเฮาครับผมนะครับ ก็นะครับยินดีนะครับ ถ้าผู้ใด อยากเปิดราคาควายก็สามารถโทรมาหาวิทย์ภูเขียวได้ครับผมนะครับวิทย์ภูเขียวก็ยินดีรับใส่พี่น้องคือเก่าครับผมนะครับ อ่ะนะครับคลิปแรกแห้งมันนะครับสำหรับภูเขียวเฮาครับผมนะครับ ส่วนอำเภอภูเขียวนะครับ เอาไอ้ครับสวัสดีครับ
ครับ
ซื้อว่างใดแนะนำมาซื้อจังหน่อยครับไอ้
เนี่ย
ซื้อว่างใด
วิรักวางวิเศษ
ครับ มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายนะครับเนาะ
ครับ
เปิด แม่นี่สูงหลายปานใดไอ้ ความความสูงเท่าใดร้อยสามห้าบ่วัดเมื่อกี้นี่
ครับร้อยสามห้า
แต่ประกันต่ำๆเอาที่ร้อยสามสองพ่อได้เนาะ
ครับ
แต่ประกันต่ำๆที่ร้อยสามสองพ่อครับผมนะครับ สถานะเป็นไดไอ้ แม่แม่เขาเป็นไดทับไป
ยังครับ
แยกลูกบ่คือยังไดแม่นี่
ครับแยกลูกกินหัวอาหารอ้วนครับ
อืมแม่แยกลูกครับผมนะครับ แม่แยกลูกนะครับโอ้ยนะครับหน้าเขานะครับ หน้าเขากว้างดีครับผมนะครับ หน้าเขากว้างดีนะครับ มีตำหนิบ่ไอ้ควายเฮา
บ่ครับ
บ่มีตำหนิครับผมนะครับบ่มีตำหนิแม่แยกลูกนะครับเด้อนะครับ แม่แยกลูกควายลูกที่ไหนไอ้ตัวนี้
เนี่ยลูกซีนี่ครับได้เข้าเนี่ย
โอ้ลูก
นอนทับอยู่ไหนลูกซีอ่ะ
ลูกซี่ครับผมนะครับ
ลูกซีจะทับนะครับ
สถานะท้องว่างเนาะไอ้เนาะ
ครับ
ก็คือให้เพิ่นไปผสมเอาเนาะ
ครับ
กันผู้ใดมากก็ได้ครับผมนะครับ อ๋อเว้าเรื่องราคาบัดนี้สิว่าหลายปานใดไอ้
เอ๊ะ
สิว่าหลายปานใด
อยากเก้าสิบแล้ว อยากได้ให้เท่าไหร่
ครับผม โอ้สามารถต่อรองได้คือเก่านะครับเนาะ
เออ
ก็คุยกันได้คือเก่าแหละครับ ราคาเพิ่นเปิดก็ ก็คือนะครับ คือเราก็ ก็เว้าเพื่อต่อครับผมนะครับเว้าเพื่อต่อเพื่อรองกันครับผมนะครับ ราคาที่เปิดไว้เก้าหมื่นครับผมนะครับ ก็เบอร์โทรนี่เอาเบอร์โทรวิทย์ภูเขียวลงบ่
ครับรู้เก้าละ
เอา ครับผมนะครับสำหรับเบอร์ก็ศูนย์เก้าห้าครับผม หกสี่เก้าหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์นะครับเด้อนะครับ ศูนย์เก้าห้าหกสี่เก้าหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ครับผมนะครับ ผู้ใดอยากได้ควายเกียรติดีๆนะครับ งามๆนะครับ ให้ทรงลูกดีครับผมนะครับ แยกลูกไปแล้วนะครับ เพียงแต่ล่อไปผสมเอาครับผมนะครับ ก็สามารถทักมาวิทย์ภูเขียวได้ครับผม วิทย์ภูเขียวสีเบื้องรอบตัวจักน้อยครับผมประกอบการตัดสินใจ โอ้หน้าเขางามเนาะ ลำตัวดีนะครับลำตัวดีหน้าเขางามครับผมนะครับบ่มีหมองตีดอกครับผมราคานี่ครับผมนะครับเอาไปผสมเอา ไปเอาเข้าข้ออ้ายบัดนี้ ฝากด้วยนะครับเด้อนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ